สวัสดีค่ะ จากช่อง ariya96359 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามนะคะของเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่ถามมาว่า เราใช้ด้ายนะคะ นี่นะคะด้าย 4เส้นแบบนี้ ด้าย4เส้นแบบนี้นะคะ เป็นด้ายเย็บผ้านะคะแบบนี้เลย ด้ายเย็บผ้าวีนัสวีสปัน เบอร์60ค่ะ เราเอาแบบนี้นะคะ4หลอดนะคะ มากรอค่ะ ให้มันเป็น1ก้อนแบบนี้ ให้เป็น1ก้อนแบบนี้4เส้นนะคะ ก็จะเป็นก้อนแบบนี้ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาถักเสื้อตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเป็นสีทองนะคะ เป็นสีทอง เราถักออกมาแบบนี้ หลายคนบอกว่า ด้ายจะแตกไหม ด้ายจะแตกไหมก็คือ ด้ายจะแตกไหมก็คือแตกค่ะแบบนี้ แต่ว่าจะทำให้เสื้อนุ่มมากนะคะ เสื้อจะนุ่มกว่าด้ายที่เรา ได้ที่เกลียวมาแล้วนะคะ ส่วน เวลาถักยากไหม เวลาที่เราถักนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเกี่ยวด้ายไม่หมด เราเกี่ยวด้ายไม่ครบนะคะ ทั้ง4เส้นนะคะ ก็จะทำให้เป็นเหมือนถั่วงอกค่ะ งอกออกมา เนี่ยนะคะ วิธีที่เราจะทำให้เราเกี่ยวด้ายหมด แล้วก็ ถักง่ายขึ้นนะคะ ก็คือเราต้องมีปลอกนิ้ว ปลอกนิ้วจะทำเองจะถักเองก็ได้นะคะ หรือหาอะไรมาแบบสวมนิ้วไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ไหม สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ เวลาที่ดึงไหมนะคะ ก็จะดึงได้4เส้นเท่ากันนะคะ พอมาถึงตรงนี้ตรงที่แบบไม่เท่ากันละเนี่ยค่ะ ด้ายก็จะยุ่งๆแบบนี้นะคะ ของเราก็ได้เราก็จะยุ่งๆแบบนี้เหมือนกันค่ะ นี่คือยุ่งมาตั้งแต่แรกเลยนะคะ แต่ว่าเราอะลูบค่ะ เนี่ยพอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็ลูบค่ะ ลูบจากตรงนี้เลยเพื่อให้ด้ายเท่ากัน พอเราลูบปุ๊บ ส่วนที่เราจะถักเนี่ยจะเท่ากันเลยค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบยุ่ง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 แบบนี้ เราก็ลูบให้ด้ายเท่ากัน นะคะ คือใช้ด้ายเย็บผ้าเนี่ยถัก จะทำให้เสื้อเบาแล้วก็ ไม่ร้อนนะคะ นุ่มด้วยค่ะ เบานุ่มไม่ร้อนแล้วก็สีก็สวยด้วย สีจะสวยสีไม่ตกด้วยนะคะ เพราะว่าวีนัสนะคะ ไม่หดไม่ตกนะคะเนี่ยค่ะ เขา รับรองเลยว่า ด้ายเขาสีไม่ตกนะคะ แล้วก็ไม่หดด้วยนะคะ ความยาว 550 เมตร ต่อ 1 ม้วน ต่อ 1 หลอด นะคะ มันก็จะเท่ากันเลย พอเท่ากันแบบนี้นะคะ พอเวลาที่เราถักเราใช้แหวน เราใช้ปอกนิ้วแบบนี้ ปกตินะคะ เวลาเราถัก 2 นิ้วนี้เราจะจิกงานไว้ตลอดค่ะ คือหลายคนบอกว่าถักแล้วทำไมออกมาไม่เหมือนเรานะคะ เราก็ถักปกตินะคะ แบบนี้ เพียงแต่ว่าเวลาที่เรา ดึงได้ให้เท่ากัน ดึงได้ให้เท่า <coughs> ดึงได้ให้เท่ากันนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใช้เข็มที่เหมาะกับด้าย ตอนนี้เสื้อตัวนี้นะคะ ด้าย 4 เส้น เราใช้เข็ม 1.5 1.5 มิลนะคะ 1.5 มิลค่ะ เวลาเกี่ยวก็ประมาณนี้ แล้วก็มือนี้ นิ้วชี้ก็จะดึงเส้นนี้ให้ตึง แต่ 2 นิ้วนี้เราก็จะกดงานไว้ นะคะ คือทุกนิ้วจะช่วยงานกันหมดเลย พร้อมกัน 3 4 5 6 7 ค่ะ ถ้าแบบนี้ ถ้าสำหรับคนที่ถามว่าด้ายจะแตกไหม ถ้าแบบนี้จะเรียกว่าแตกไหมไม่แน่ใจ แต่สำหรับเราก็คือไม่แตกค่ะสวย เพราะว่าเห็นลายสวยงาม พอเนี่ยค่ะ พอเราถักไปปุ๊บใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราขออีกหนึ่งหลักนะคะ พอหนึ่งคอบนหลักถัดไปก่อน นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ พอเราถักแบบนี้แล้วจะเห็นว่าตรงช่วงลายตรงนี้ก็จะไม่ได้สวยนะคะ เราสามารถที่จะดึงค่ะ คือพอเราถักไปได้เยอะแล้วนะคะ พอเราถักไปได้เยอะแล้วสักพักหนึ่ง สักประมาณ4แถว5แถวก็ได้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็ดึงลายนะคะ ดึงลายเพื่อให้ลายด้ายจะกระชับขึ้น อย่างอันนี้ใต้วงแขนเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงด้านบนลงด้านล่างนะคะ จะทำให้ด้ายกระชับขึ้น แล้วก็ลายก็จะ กระชับ ลายก็จะเห็นลายชัดขึ้นด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะดึงหมดเลยนะคะ ที่เราถักมา คือช่วงแรกเนี่ย ตรงด้านบนแถวบนก็อาจจะเป็นแบบนี้ ก็อาจจะยังไม่กระชับ แต่พอเราถักเสร็จแล้วทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ เราก็ต้องดึงเหมือนกัน ดึงค่ะ ดึงตรงช่วงลายนะคะ ดึงตามลายนะคะ เพื่อให้ ได้นะคะที่เราถักบางคนก็ถักหลวมๆ ก็จะกระชับขึ้นแบบนี้ อันนี้คือเราถักแล้วเราก็ดึงไปเรื่อยๆค่ะก็เลยทำให้เหมือนกับแน่นนะคะ แน่นกระชับ เราถักเสร็จปุ๊บนะคะเราก็ดึง แล้วเสื้อเราก็จะไม่ยืดไม่ย้วยด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับตรงนี้ได้นะคะที่ยุ่งๆแบบนี้ ที่ยุ่งๆแบบนี้นะคะถ้าสมมติว่าใครที่สั่งด้ายจากเราไปนะคะแล้วแบบนี้คือก็เหมือนกับจะยุ่งนะคะแต่ว่าเรามี ปมผูกไว้ตรงนี้แล้วก็เราใช้กระดาษกาวนะคะ แปะไว้ตรงนี้แล้วนะคะ สามารถที่จะดึงตรงนี้ออกมาแล้วก็ใช้ได้เลยคือพอดึงออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่เขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่เท่ากันทุกเส้นหรอกนะคะคือเวลาที่เราถักเนี่ยเราจะต้องดึงให้ตึงให้เท่ากันทุกเส้นโดยที่เราจะต้องลูบไปเรื่อยๆค่ะลูบแบบนี้พอเราลูบแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ด้ายมันจะเท่ากันแล้วเวลาเราถักไปปุ๊บด้ายก็จะเสมอกันไปเรื่อยๆค่ะดึงไปเรื่อยๆแล้วก็เสมอกันไปเรื่อยๆแล้วก็ลูบไปเรื่อยๆค่ะพอเราลูบไปเสร็จนะคะ ตรงช่วงที่มันยับยุยี่เนี่ยนะมันก็จะมากองอยู่กันอยู่แบบนี้ค่ะ <laughs> แบบนี้ อันนี้เราก็ถักก็ยับเหมือนกันแต่ว่า ก็ยังถักได้อยู่นะคะแล้วก็ยังถักเรื่อยๆอยู่นะคะแล้วเราก็ลูบไปเรื่อยๆค่ะพอมาถึงตรงนี้ก็ลูบไป ลูบไปเรื่อยๆแล้วก็ถักมาจนด้ายจะเสร็จหมดตัวแล้วนะคะ เนี่ยจนด้ายจะหมดแล้วค่ะเรามัน ก็เหมือนกับยุ่งมาตั้งแต่แรกเลยแต่มันก็ไม่ยุ่งนะคะเราก็ลูบไปเรื่อยๆก็จะทำให้ด้าย กระชับขึ้นด้วยแล้วก็เท่ากันแล้วก็ถักง่ายขึ้นนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราถักให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่ามันไม่ได้ถักยากค่ะ เพียงแต่ว่า ถ้าไม่มีปลอกนิ้วก็จะเจ็บด้วยแล้ว ก็ดึงไม่ตึงด้วยเพราะว่าเราทดลองแล้วเพราะว่าบางตัวเราก็ไม่ได้ใช้ปลอกนิ้วนะคะแต่ว่าตัวนี้ ถ้าเราใช้ปลอกนิ้วนะคะจะทำให้ถักง่ายขึ้นค่ะทุกคน นี่ค่ะ 5 6 7เนี่ยค่ะก็ สวยอยู่นะคะ ไม่ยากนะคะ แล้วก็บนหลัก ถัดไป เวลาที่ตรงเนี้ยก็จะ นิดนึงเวลาที่เราดึงออกมาก็จะบางทีจะมีส่วนเกินมาด้วยค่ะ <laughs> แบบนี้ นี่นะคะ นี่คือคำถามที่ถามว่า ได้จะแตกไหมถ้าสมมุติว่าเราถัก สี่เส้นกอสี่เส้นมาแบบนี้แล้วด้ายจะแตกไหมก็ประมาณนี้นะคะคำตอบก็คือประมาณนี้ถ้าสำหรับเราก็คือไม่แตกแบบนี้คือไม่แตกแต่ สำหรับ เพื่อนที่ถามมาไม่แน่ใจนะคะให้ดูภาพ เป็นคำตอบแล้วกันนะคะให้ดูภาพเป็นคำตอบแล้วก็สำหรับ ใครที่ถามว่าถักยากไหมนะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะถ้าสำหรับเราก็คือไม่ยากเพราะว่าเรามีปอกนิ้วแล้วก็ดึงตึงค่ะแล้วก็เราก็ลูบไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ คำตอบก็มีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะใครยังไม่ได้ลองถักนะคะก็ลองถักดูนะคะด้ายเนี่ยสามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านเย็บผ้าทั่วไปเลยนะคะตามร้านเย็บผ้าทั่วไปหรือว่าถ้าจะสั่งเรานะคะถ้าจะสั่งเราแบบกอแล้วแบบนี้นะคะ ถ้าจะสั่งเราแบบกอแล้วแบบนี้ก็คือให้แอดไลน์มานะคะไลน์ ariya 2012นะคะหรือไม่ก็ทิ้งข้อความไว้ใน Facebook นะคะ ariya96359 นะคะ แบบนี้นะคะก้อนแบบนี้ ถ้าเป็นนกยูงนกยูงคือตานี้นี่คือตานกยูงนะคะ ถ้าเป็นก้อนแบบนี้แล้วก็คือเป็น4หลอด เราเอา4หลอดแบบนี้นะคะมาก่อให้เป็น1ก้อนแบบนี้ เอาสีฟ้าด้วยดีกว่าจะได้เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้สีฟ้าอันนี้คือสีเดียวกันเราเอา4หลอดแบบนี้นะคะตาวีนัส ถ้ายี่ห้อวีนัสนะคะถ้ายี่ห้อวีนัสจะราคา60บาทค่ะก็คือ4หลอดเนี้ยเราก็ให้เป็น1ก้อนแบบนี้นะคะก็คือจะทำให้ถักง่ายขึ้นค่ะแต่ถ้าใครสะดวกที่จะเอา4ก้อนเลยนะคะเอา4หลอดเลยนะคะมาวางแล้วก็ถักเลยมาวางแบบนี้ มาวางแบบนี้แล้วก็ดึงเส้นด้ายมาพร้อมกันแล้วก็ถักไปเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะถ้าใครเทพนะคะก็จัดได้เลยเหมือนกันแต่ถ้าใครสนใจที่จะให้เรา สั่งซื้อแบบนี้แบบกอแบบนี้นะคะถ้าเป็น วีนัสถ้าเป็นวีนัส ราคาก้อนเท่านี้60บาทนะคะ ก้อนเท่านี้ ความยาวค่ะ550เมตร550เมตรเนี่ยนะคะ1ก้อนเนี่ยนะคะบางก้อนเนี่ย จะไม่เท่ากันนะคะไม่เท่ากัน550เมตรเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเกินแหละน่าจะเกินก็คือ คุณภาพเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าวีนัสเขาต้องเกิน 550 เมตรอยู่แล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยแต่ละหลอดไม่เท่ากันนะคะ พอแต่ละหลอดไม่เท่ากันปุ๊บ แต่ว่าเรากอไปจนหมดนะคะ เรากอไปจนหมดนะคะ เลยทำให้ ได้ช่วงสุดท้ายนะคะ ก็อาจจะมีเหลือจาก4เส้นแบบนี้ก็เหลือ3เส้น แต่พอ3เส้นปุ๊บเราก็เริ่มตัดแล้วนะคะ เราก็เริ่มตัดออกแล้ว ค่ะ ส่วน ท้ายๆเลย2เส้น1เส้นเนี่ยเราไม่ใส่แล้วนะคะ เราก็จะให้เหลือแค่3เส้น ช่วงสุดท้ายเหลือ3เส้นนะคะ แต่ก็ไม่ยาวมากค่ะ คือเราจะตัดช่วงออกแล้วค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ วีนัสนะคะ วีนัส ก้อนหนึ่ง60 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นนกยูงนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ นกยูง ยี่ห้อนกยูงนะคะ ตานกยูง ก้อนหนึ่ง40 บาทนะคะ ก็คือเป็นราคาตามตลาดค่ะ ที่เราไปซื้อที่ร้านเย็บผ้าเลยนะคะ ก็คือราคานี้เลยนะคะ แล้วเราก็มากอแบบนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ สามารถสั่งได้ที่ LINE ID นะคะ ariya2012 ค่ะ หรือไม่ก็ Facebook นะคะ ariya96359 ค่ะ มีส่งปลายทางด้วยค่ะ มีส่งปลายทาง แล้วก็ มี ถ้าใครให้เก็บปลายทางนะคะ ก็มีนะคะ แต่ว่าถ้าเก็บปลายทางก็จะมีค่าส่งนิดนึง แต่ถ้า เป็นโอนเงินก่อนส่งของนะคะ เราก็จะส่งให้ฟรีนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตอบให้นะคะถ้าตอบได้ <laughs> ถ้ามีเวลาตอบแล้วก็ตอบได้นะคะ เราก็จะมาตอบให้นะคะ ถ้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ